อยุธยาค่ะมีการขับเคลื่อนภารกิจโครงการดูแลผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่บ้าน Home Isolation ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายวีระชัย นาคมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานหารือการขับเคลื่อนภารกิจโครงการดูแลผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่บ้าน Home Isolation ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อร่วมพิจารณาแนวทางการดำเนินการโครงการสนับสนุนอาหาร ยา และเวชภัณฑ์ ตลอดจนเครื่องนอนให้แก่ประชาชนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่พักอยู่ที่บ้านตนเองนะคะ และที่พักรวมประจำชุมชน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้เกี่ยวข้องทางภาครัฐและเอกชนเข้าร่วม ที่ห้องประชุมมงคลบพิตรชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตามที่สภากาชาดไทยค่ะได้ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช และกระทรวงสาธารณสุข ตลอดจนองค์กรภาคประชาสังคมผู้เกี่ยวข้อง จัดทำโครงการดูแลผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่บ้าน โดยมอบหมายให้สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สถานีกาชาดทุกแห่งค่ะเป็นหน่วยรับผิดชอบหลัก ซึ่งขณะนี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการกับ สปสช เรียบร้อยแล้ว และได้กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานร่วมกันระหว่างสถานีกาชาดและเหล่ากาชาดจังหวัดในภารกิจดังกล่าวค่ะ